สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับไผ่เมียนายนะครับ วันนี้ผมตกผมจะมาตกไอ้ปลากดด้วยเหยื่อปลาร้านะครับวันนั้นผมตกไปแล้วก็ฝนมันตกปลาไม่ค่อยกินครับวันนี้ผมจะมาลองใหม่ครับนี่ครับเหยื่อผม ปลาร้า ปลาร้าเป็นตอนๆนี่แหละครับสดๆนี่แหละครับเมื่อกี้ผมได้มาตัวหนึ่งครับแต่ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ นะครับผมก็มีตะกั่วลูกหนึ่งแล้วก็ลูกหมุนแล้วก็ลูกปัดนะครับขอก็เบอร์สามนะครับกามาจินุนะครับผมใช้จินุนะครับ อ่าครับผมมาติดตามชมกันครับ ปลากัดก็ลดคันลงไปนิดนึงครับแล้วก็วัดสวนนะครับ ถ้าปลากัด ผมสำหรับแต้มที่สองนะครับมาแล้วครับ สองตัวแล้วนะครับ เหยื่อก็เป็นปลาร้านะครับ ปลาร้าปลาร้าปลาแดกนะครับผม ติดตามต่อครับ ครับผมสำหรับตัวที่สามครับ ตัวที่สามขึ้นมาแล้วเดี๋ยวหัวปลาขึ้นก่อนนะครับ ตัวนี้สีเหลืองสวยเลยนะครับตัวนี้ครับ ใหญ่เลยนะครับเข้าเต็มปากเลย ตัวนี้ ไงครับสวยไหมครับสำหรับเหยื่อปลาร้านะครับลองไปใช้กันได้นะครับไม่ห่วงครับ ปลาร้าหอมๆครับผมเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนนะครับ ครับผมสำหรับสำหรับเหยื่อปลาร้านะครับก็ได้ปลาอยู่สามตัวนะครับได้สามแต้มนะครับโอ้ตัวนี้สวยเลยครับผมเหลืองๆโอ้ทำไมตายเนี่ย ใส่น้ำแล้วนะเนี่ย ครับผมเหยื่อที่ใช้ก็ปลาร้านะครับลองลองกันได้นะครับเพื่อนๆนักตกปลา เหยื่อปลาร้าครับผมปลาร้าสดๆนี่แหละครับไม่ต้องหมักอะไรครับ สำหรับ <coughs> คลิปนี้ก็ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปธุระต่อครับผมเดี๋ยวมีงานต้องทำครับผมก็หาเวลาว่างๆก็มีเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็มาตกนะครับผมมันก็เป็นงานอดิเรกไปอีกแบบหนึ่งครับผมสำหรับ หมายนี้ก็พอแค่นี้ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ